สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ชมจันทร์ชมจันทร์ชมจันทร์ที่เพาะจากเมล็ด ชมจันทร์นี่กินดีมีประโยชน์นะ สามารถ ทำให้เราขับถ่ายดีมากเลย อย่ากินเยอะมากนะ เพราะถ้ากินเยอะแล้วออกจากบ้านไม่ค่อยได้ เขาจะถ่ายทั้งวันนะ พวกเนี้ย ช่วย ป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้เป็นอย่างดีนะจ๊ะ ลดไขมันในเลือดอ่ะ แล้วก็กิ่งเขาสามารถปักชำได้ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า ชมจันทร์สามารถตัดกิ่งปักชำได้ คือ หลายคนไม่รู้นะ มือใหม่หัดปลูกเนี่ยยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็เรียนรู้กันไปนะจ๊ะ อันเนี้ยบำรุงด้วย น้ำหมักเศษอาหาร ส่วนมากบ้านเราก็จะมีน้ำหมักเศษอาหารนี่แหละ มองเนี่ยที่จะบำรุง พืชผักสวนครัวของเรา หามาปลูกกัน ปลูกได้เดี๋ยวเขาพอเขาแก่ไปเนี่ยเขาจะเป็นเมล็ดพันธุ์ ก็เอาเมล็ดพันธุ์มาโรยโรยหวานหวานไว้ ดอกตูมๆ จริงๆอะถ้าบานนะเขาก็จะสวยเขาเป็นพืชตระกูลเดียวกับผักบุ้งไง ชมจันทร์เนี่ยเขาจะเป็นพืชตระกูลเดียวกับผักบุ้งนะ หลายคนไม่รู้ไปหาข้อมูลเอา รสชาติก็เหมือนดอกผักบุ้งอ่ะ กินได้ ดอกผักบุ้งก็กินได้ ผักบุ้งก็เอามาตัดตัดตัดปักชำเอาข้อกดให้จมดิน เราก็จะได้ผักบุ้งมากินเยอะแยะแต่แปะเป็นลม ไปแล้วหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคน วันนี้รวยพรุ่งนี้จน วันนี้จนพรุ่งนี้รวย นะ วันนี้สุขภาพแข็งแรง พรุ่งนี้อยู่ดีๆก็ล้มป่วยซะงั้น วันนี้มีงานทำ พรุ่งนี้ตกงานก็มี เนี่ย สัจธรรมชีวิตมนุษย์เกิดแก่เจ็บตาย ดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อ แค่นี้นะ